รองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเปิดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติรวมไปถึงเปิดสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนโดยศูนย์เยาวชนฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนค่ะ ที่สนามกีฬาศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนางสาวสิริประกายวรปีชารองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเปิดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติและเปิดสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนโดยเยาวชนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนโดยมีนางโดยมีนายคมกฤษแสงจันทร์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานทางนี้ก็เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันเยาวชนแห่งชาติรวมถึงความสำคัญของตนเองซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติให้เด็กและเยาวชนแสดงความสามารถมีความกล้าแสดงออกรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีความสนุกสนานผ่อนคลายความตึงเครียดจากดนตรีส่งเสริมทักษะด้านกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนอีกทั้งยังมีการมอบโล่เกียรติคุณนะคะเป็นการขอบคุณเครือข่ายในการสนับสนุนการพัฒนาสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนและสนับสนุนภารกิจของศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงโดยโครงการในครั้งนี้นะคะมีการเปิดสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนมีรูปแบบกิจกรรมก็คือช่วงเช้ามีการแสดงดนตรีเพื่อเด็กและเยาวชนกิจกรรมแข่งขันตอบคำถามชิงรางวัลหัวข้อทักษะที่เยาวชนควรมีในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง และช่วงบ่ายก็มีพิธีเปิดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติและเปิดสนามกีฬาฟุตบอลเจ็ดคน นางสาวสิริประกายวรปีชารองอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนบอกว่าโครงการดังกล่าวนะคะตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของวันเยาวชนแห่งชาติมีการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถทางด้านต่างๆได้แสดงออกถึงความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ที่มีต่อตนเองสังคมและก็ประเทศชาติอีกทั้งยังเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมโดยใช้ชุมชนท้องถิ่นและทุกส่วนของสังคมบูรณาการร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ
งานของกรมพินิจอะค่ะ คืองานที่ทำยังไงให้ เด็กเยาวชนที่ก้าวพลาดทำผิด ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อที่จะเป็น บุคคลที่ที่ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมต่อไปในอนาคต เราถึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงขึ้นมาค่ะ ศูนย์ฝึกและอบรมนี้เนี่ยโดยนโยบายของท่านอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเนี่ยจะเป็นศูนย์ฝึกที่ใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เราเชื่อว่ากีฬาจะทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยมีวินัย มีการรู้สึก มีความคิด สามารถที่จะแยกแยะและมีการวางแผน แล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี